ก็ รู้สึกว่าทุกคน เห็น แม่ทิพย์มา ให้การฝึกปฏิบัติทุกคนก็ตั้งใจมา เหมือนว่าเราจะได้ มี โอกาสปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ชีวิตคงจะดีขึ้นเนาะเหมือน รุ่นพี่ทั้งหลาย
รุ่นพี่ทั้งหลายที่เคยเห็นในในไลน์
ก็ขอขอบคุณ
ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ช่อทิพย์และขอ
อ่า อ่า อ่า
เอ่อแสดงความคารวะและเคารพแม่ทิพย์ ค่ะได้ได้มาเยือนเชียงใหม่ซึ่งมาปฏิบัติธรรมที่บ้านป้านาครูนาที่เขาเรียกครูนานะคะ เอ่อครูนาก็มีความปลาบปลื้มที่แม่ทิพย์มาถึงก็ เลี้ยงข้าวซอยค่ะโดยแม่ทิพย์เป็นผู้อุปถัมภ์ก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ อ่าป้าแดง
ขอบคุณค่ะ
ว่าอะไร
มาเลย ป้าแดงขายชื่อหยัง
เอ่อ ป้าแดงเอ่อชื่อผ่องพันธ์นะคะ อ่า วันนี้ก็มาอยู่ต้อนรับ เอ่อ
คุณแม่ชอบ
คุณแม่ช่อทิพย์ค่ะ ที่บ้านชมพูบ้านของคุณนานะคะค่ะ ด้วยความยินดีมากเลยนะคะ
ก็ขอเสริมอีกนิดนะคะป้าไลเรียกเล่นเรียกชื่อเล่นว่าป้าไล พวกเรามาที่นี่ก็เพราะว่าพวกเรามีความทุกข์ ทุกข์ในด้านทรัพย์นะคะพวกเราโดนโกงมาทุกรูปแบบค่ะวันนี้คุณแม่ช่อทิพย์ก็จะมาปลดปล่อยความขี้โกงของของนายทุนว่างั้นนะคะนายทุนมีทุกรูปแบบที่เราเจอมาทั้งหมดต่อไปนี้ชีวิตเราคงสดใส และเราคงจะได้เป็นเศรษฐีทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ